Make it hot. Hyper Ink. Make it happen. ก็ความรัก ชารติสเม่อ็ไค่ะพี่สวยแล้วยิ่งยาวยิ่งดีค่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาจะเย็นงอสมอสตเตอร์บางเรื่องก็ไม่ชอบป็ด w a n show it Eyeliner แบบ before นอมีขนตาด้วยวันนี้ใช้ขนตา ปัดมาคขาเล่าเมเบรีนสามอันนะสามรุ่นนู้นเนี้ยไม่อยู่ให้มันลุกไปไม่อยู่มาเสิร์ช็อคโกแลตด้วยเอ้ยมีคนเขาฝึกมาก่อนเออฝึกมาก่อนเออสวยละเออสวยละเออสวยละสวยละสวยละฉันมาทำอะไรที่นี่

นนมคะจริงๆซ้อมนานมาเพราะว่าเก็บจังหวะเยอะมากเพลงนี้ยาไมากจยิงยากมาได้ยไม่ได้อยู่โอเคมาจะเย็นงอนจุดนี้อยากกลับบ้านไปกัดยาย่าค่ะเฮ้ยทำได้ไงวะเหนื่อยมากแต่ว่าสองคนนี้เต็นเก่งมากสองคนเต้นเก่งมากตอนนี้ปากหลุดแล้วแต่อันนั้นยังอยู่อ่ะอุ้ยขายของเก่งเว้ยท่าคนเป็นยาย่า ยาคายาที่ไลเนอร์สตรองเท่านั้นเองค่ะอ่านี่นะคะพราเราก็เต้นเสร็จแล้วฝนก็ตกอีกแต่ว่าตก,ตกหนักด้วยต<ก>แต่ว่าตอนนี้เบาแล้วใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ยังดีสวยไม่ตกเลยคือไอไลเนอร์นะคะดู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 ไอไลเนอร์ดูความเฉี่ยวนะคะแล้วก็ไปดูคลิปน้องมอเต้นได้นะคะพั <c oughs> งมากอาไว้เยอะมากเออ เดียวเดียวเดียวชนเอี AE นักเต้นค่ะแต่ไดนเต้นไหมไม่ทันคนะ่ะมาไม่ทันเอีมาช้เอี AE มาเองแต่ว่ามาไม่ทันโอเคแล้วเราเจอกันใหม่บายสวยละ